สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน กระแสฟุตบอลโดยผมพี่เทพ เทพฟุตบอลนะครับ ในวันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 มาเริ่มกันที่ฟุตบอลโอลิมปิกชายนะครับ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็อาเจนตินาครับเอาชนะอิรักไปได้ด้วยประตู 3-1 ด้วยสกอร์นั้นนะครับ โดมินิกันนะครับ แพ้ต่อสเปน 3-1 นะครับ อุซเบกิสถานแพ้ให้อียิปต์ 1-0 ยูเครนเอาชนะโมร็อกโก 2-1 นะครับ อิสราเอลแพ้ปารากวัย 4-2 นิวซีแลนด์แพ้สหรัฐอเมริกา 4-1 ญี่ปุ่นเอาชนะมาลีไปได้ 1-0 นะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสสกอร์เช่นเดียวกัน 1-0 เนาะ คู่ต่อไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผลจากการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ทำให้กลุ่ม A นะครับ ฝรั่งเศสขึ้นนำเป็นอันดับที่ 1 ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาอยู่อันดับ 2 นิวซีแลนด์มาเป็นอันดับ 3 กินีมาเป็นอันดับที่ 4 นะครับ ฝรั่งเศสนี่มี 4 คะแนนนะ สหรัฐอเมริกายังไม่มีใครยังไม่มีแต้มนิวซีแลนด์-2 กับกินีนะครับ แล้วก็กลุ่ม B อาร์เจนตินานะครับ มี 1 แต้ม 1 แต้มนะ เป็นอันดับ 1 โมร็อกโกไม่มีแต้มนะครับ ยูเครนอันดับ 3 ก็ไม่มีแต้ม อิรัก -1 นะครับ ต่อไปกลุ่ม C อันดับ 1 ก็เป็นสเปนนะครับ มี 3 คะแนน อันดับ 2 อียิปต์ 1 คะแนน แล้วก็อันดับ 3 สาธารณรัฐโดมินิกันนะ มี-2 แล้วก็อันดับ 4 อุซเบกิสถานนะครับ ฟุตบอลโอลิมปิกชายก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไร มีดราม่ามีความสนุกสนานอยู่นะครับ คืนนี้ก็จะเป็นฟุตบอลโอลิมปิก 2024 ของทีมหญิง รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 เหมือนกันนะทุกคน ก็จะเป็นนิวซีแลนด์นะครับ เจอกับโคลอมเบียในเวลา 4 ทุ่มนะ บราซิลเจอกับญี่ปุ่น 4 ทุ่มเช่นเดียวกันนะ สเปนเที่ยงคืนนะครับ เจอกับไนจีเรีย แล้วก็ออสเตรเลียเจอกับแซมเบียเที่ยงคืนเช่นกัน สหรัฐอเมริกา ตี 2นะครับ เจอกับเยอรมนีนี่ครับคู่นี้พลาดไม่ได้นะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งตี 2เช่นกันก็ฝรั่งเศสเจอกับแคนาดานะครับ ของฟุตบอลหญิงนะ โอลิมปิก 2024 มาดูผลกระชับมิตรสโมสรกันบ้างนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เตะกันโอ้ค่อนข้างเยอะนะ มงปลีเย่นะครับ ชนะเซาท์แฮมป์ตัน1-3ไม่ใช่เซาท์แฮมป์ตันชนะมงปลีเย่3-1แล้วก็วิชวลโกเบแพ้สเปอร์นะครับ2-3อาแซกอักมานะครับเสมออตาลันตา2-2ล็อกสต็อกนะครับ แพ้ลาซิโอ0-3แล้วก็เฮานะครับแพ้นิวคาสเซิล0-2ฮันโนเวอร์ชนะไฟ โวบวก 3-2อิฟวิทาว แพ้ ดูเซลดอป1-2นะครับ เพสตัน ชนะฟิออ2-1ลอตเตอร์แฮม แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ของพรีเมียร์ลีก1-2นะครับ ซาฟอร์ดซิตี้นะครับชนะเอเวอร์ตัน2-1ชูบิลลี่นะครับ ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้2-1แล้วก็วีแกนเสมอกับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ไป1-1นะครับ แซงเอเตียนนะครับ ชนะบียาริว3-1ยูนิโอนเบอร์ลินนะครับเสมอกับเรนเจอร์ไป4-4แอตเลติโกมาดริดเสมอกับ นูมันเซีย1-1โอลิมปิกมาร์เซย์ ชนะโปไป3-0นะครับ PSV ไอโอเฟนนะครับ ชนะบาเลนเซีย2-1โรม่าแพ้ตูลูสนะ0-1อินเตอร์มิลานชนะลาสพามัส3-0เรียวเบยาโดลิดนะครับเสมอกับบูกอส1-1กาลาตาสลายนะครับแพ้ปาม่า0-2สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับชนะแอตแลนติกบิลเบา3-0ลิเวอร์พูลเอาชนะเรอัลเบติสไปได้1-0นะครับแล้วก็ช็อกจัด เชลซี แพ้เละเทะเลย1-4ต่อเซลติกนะ แพ้เซลติก4-1แต่อย่าไปซีเรียสนะทุกคนมันเป็นบอลกระชับมิตรนะ เขาลองทีมลองอะไรกันนะมันไม่ได้เกี่ยวกับ ว่าใครอ่อนใครนี่นะอย่าไปบูลลี่กันนะ พี่เทพบอกไว้ก่อน คราวนี้ไอ้คู่เมื่อเช้านะครับที่เตะในช่วงที่อัดคลิปเนี่ยน่าจะแข่งจบแล้ว มันมีผลจาก live score มาให้นะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไอ้พวกอะไรเงี้ย ก็เป็นอินเตอร์มิลานนะชนะลาสปามัส3-0เนาะ กาลาตาสลายพูดไปแล้ว คู่ที่เราเห็นกันก็เตะตี 5เนาะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ แพ้เอซีมิลานนะ2-3แล้วก็ ขอดูก่อนนะทุกคน คู่ 6 โมง เวสต์แฮมนะตอนนี้ก็น่าจะจบไปแล้ว แพ้วูไป3-1นะ คู่แมนยูอาร์เซนอลเป็นยังไง อาร์เซนอลชนะในเกม 90 นาทีนะทุกคน ด้วยสกอร์2-1นะแต่ว่าแมนยู เตะจุดโทษ ชนะ4-3อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรทำไมแพ้ในเกมแล้วได้เตะจุดโทษมันเป็นการโชว์ทีมนะทุกคน เหมือนเราไปเล่นโชว์ให้เขาดูอ่ะ แต่อาร์เซนอลมันเอาจริงเอาจังมากเลยนะเท่าที่พี่เทพไปดูเมื่อเช้าเนี่ยครึ่งแรกอ่ะ โอ้โหมันเอาเป็นเอาตายเลย นะครับ กะว่า ไม่ให้คนอื่นนี่ ยิ่งใหญ่ไปกว่ามันอ่ะมันเตะเกือบตาย <laughs> อันนี้ก็เป็นสรุปสำหรับฟุตบอลคร่าวๆนะครับวันนี้โดยผม พี่เทพเทพฟุตบอลนะครับจากกระแสฟุตบอลของพวกเรา ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจกันครับเพื่อได้ทำคลิปต่อๆไป วันนี้ก็จะลงประมาณนี้สรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ